ครับวันนี้มาอยู่กับ
โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือท่านมุ้ยผู้กำกับและนักเขียนบทภาพยนตร์ชื่อดัง
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับรายการฟิล์ม Channel นะครับ ผม เล่นไหมครับเหมือนเดิมนะครับ
พร้อมด้วยทีมงานได้เดินทางมาตรวจความเรียบร้อยบริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวงซึ่งจะใช้เป็นพื้นที่สำหรับการจัดงานร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ตอนนี้นะครับ 0.15.10 นะครับไม่ต้องสนใจ เสียงข่าวนะครับพ่อมึงนะ
ถวายความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้
โอ้ 3 ทุ่มครับ อันหนึ่งแล้วครับ โอ้ ฟิล์ม Channel จะ
ขณะที่พันเอกวันชนะสวัสดีเผยถึงการเตรียมงานว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วโดยจะมีเวทีสำหรับตั้งวงออเคสตรากลางท้องสนามหลวง
หา โหลดเล่นกับเพื่อนมานะครับ คลิปหน้านะครับ ครั้งหน้าแล้วกัน อะไร
โดยในวันพรุ่งนี้ตัวเองและครอบครัวจะเดินทางมาเพื่อร่วมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีในฐานะประสบกนิกรชาวไทยคนหนึ่ง
อันนี้แล้วกันยัง นะครับ รอ ไม่เดิมรอ นะครับ นี่เล่นไม่รอกันรอกันเนาะ
ก็สำหรับกิจกรรมในการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันที่
ยังเหมือนเดิม นิดนึงครับ
22 ตุลาคมเนี่ย เราก็
ขอความเป็นธรรม
จริงๆทีมงานเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ตอนช่วง
ทุย ขอความเป็นธรรมนะไม่ใช่ละ
ตีสี่ บ่ายโมงเริ่มซ้อม
ภาษาอังกฤษครับ
เป็นการซ้อมย่อย
ปั๊บ
ก็ซ้อมบรรเลงจริง
แบบนี้นะแป๊บนึง
แล้วก็ร้องไปด้วย แต่ว่าเราจะไปร้องกันแบบเหมือนอย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ยตอนบ่าย
แหลกๆหน่อยนะหน้าจอผมยังไง
3 โมง
O G
ประชาสัมพันธ์ให้เอาเทียนสีขาวมาด้วย
อัพปั๊บ E
ซึ่งเทียนสีขาวเนี่ย
ผิดนะครับประมาณด้วย
เราก็จะใช้
1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ
จุดตอน พลบค่ำ ไม่เหนื่อยเลยครับ ก็มีความสุข
ฟึบ
นะครับ โดยเฉพาะทุกวันในที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เห็นประชาชนมาโดยเฉพาะเวลาเริ่มค่ำเนี่ยนะครับ
ปุ๊บ ปุ๊บจะเข้าไปแล้ว ยูฮูสบายเฉย
คนก็จะเยอะกว่าตอนกลางวันอีกนะครับ ก็มีความรู้สึกชื่นใจ
แล้วก็ช้าจังวะ
ผมไม่ได้แตกต่างจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ
นะครับโอ้ย
ไม่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ในลักษณะใกล้ชิดนะครับเหมือนคนทั่วๆไป แต่คำว่าใกล้ชิดของผมเนี่ยก็คือการที่ได้น้อมนำเอาสิ่งที่พระองค์ท่านได้พระราชทานสอนพระราชทานเป็นพระราชดำรัสหรือแนวทางต่างๆเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดผล
นะครับแป๊บนึง ขอไปแป๊บนะครับ
มันก็เลยมองภาพได้ว่าเราก็อยู่เหมือนกับ ใกล้ชิดพระองค์ท่านนะครับ
มาแล้วครับ
แล้วก็จริงๆไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ขนาดนั้นหรอก
กดมาแล้ว
เอามาใช้ก็คือว่าอยู่ใกล้
ไม่มาก็ขอไปด้วยครับ
ทั้งนี้ทางกรุงเทพมหานครอนุญาตให้ประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ถ้าแหลกก็ขอไปด้วยนะครับ ผมเล่นยังไม่แหลกเลย
สามารถใช้สนามหลวงเป็นที่พักอาศัยได้โดยต้องเตรียมเครื่องนอนมาเอง
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว หาอะไรดีอะไร
โดยไม่จำเป็นต้องมีการลงทะเบียนค่ะ
6 คน
จุดที่พักได้จะมี 3 จุดครับ ก็คือ 1 ที่สนามหลวง
ไหนเยอะสุดวะไอ้เหี้ยอย่าดันกูดิ
2 ก็คือกทม 2 ศูนย์จากญี่ปุ่นดินแดง
อย่าดันกู
แล้วก็ 3 บ้านอิ่มใจที่แยกแมนสี่ครับผมครับ
นี่
ถ้าเป็นที่สนามหลวงก็ จะทำการลงทะเบียนครับ ให้จับจองนอนได้ตามอัธยาศัยครับลงชื่อได้ครับผมได้ตลอดเวลาครับ
ทำไมมันงอวะ เอา
เพราะว่าผมจะอยู่จุดนี้จนเที่ยงคืน ยอดเราไม่เต็มได้อยู่แล้วครับผมครับ
มาแล้วแล้ว
โดย บรรยากาศโดยรอบท้องสนามหลวงมี
C A S
ประชาชนทยอยเดิน
C A C A C A S
ทางมาจับจองพื้นที่สำหรับพักค้างคืน
อะไรเนี่ย
เพื่อเฝ้าน้อมถวายสักการะพระบรม
ก็ไป C A S นะ
ศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันเป็นจำนวนมาก และอยู่ร่วมงานร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันพรุ่งนี้ด้วย
เฮ้ย อะไร ช่วยด้วย
ขณะที่บรรยากาศบริเวณถนนหน้าพระลานหน้าพระบรมมหาราชวังยังคงมีประสบกนิกรต่างเข้ามาจับจองพื้นที่เพื่อเฝ้าน้อมถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันเป็นจำนวนมากเช่นกัน
มันยังจะอีกเนาะ หนึ่งนะแป๊บนึง แบบ มันนั่นนะมัน ไม่รับสนองครับมันไม่รับสนอง
ขณะที่บางส่วนก็รอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ด้วย
ที ไอ้เฮ้ย กูจะจำรหัสไม่ได้แล้ววะ 1 2 3 4
รัชนีคำในควรข่าวไทยรัฐทีวี
8
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
ปึ๊บ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับ
เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยสัตว์กูไม่เล่นเลยเฮีย กูดูแต่มึงก็แหลกพอแล้ว วะ เล่นไหนดี อันนี้เอาไป เล่นก่อน ก็เล่นได้นะ เรากันนะแป๊บนึง นี่6 คนเองช่างมัน อะไรนี่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ เล่นนี้ก่อน
เสด็จสู่สวรรคา
เอาเถอะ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 เขาละ เขาละเลย
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
เล่นเลย
อันหาที่สุดมิได้
โหกูโหดมาก ให้ตั้งรหัสเพราะว่ากูตั้งรหัสกัน10 กว่ารอบแล้วขอบคุณ ขอบคุณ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 
แม้ว่าจะเป็นวัดขนาดเล็กมีเนื้อที่เพียง
เฮ้ยไอ้เหี้ยตก
13 ไร่
ขอบคุณ
แต่มีอาคารเสนาสนะครบถ้วน
ทำอะไรกันครับโอ้ยเหี้ยทำอะไรกันครับ
อาทิอุโบสถ ศาลาการเปรียญ หอสวดมนต์
ทำอะไรกันครับ
กุฏิพระสงฆ์ และฌาปนสถาน โดยเฉพาะหอระฆังที่มีความสวยงาม มีหลังคาเป็นจตุรมุขปัจจุบันมีพระอธิการเสน่ห์กิติญาโนเป็นเจ้าอาวาส
ไปดูไฟก่อน ไปดูไฟ อยากแหลกหน่อยนะ
มีพระภิกษุจำพรรษา 6 รูป
แป๊บนึง
ที่ศาลาว่าการพระราชวังในพระบรมมหา
C
ราชวังตลอดทั้งวัน
C A S นะครับ
ช่องนี่ล่ะ 34
มีคณะทูตานุ
ไป
แหละ
ทูตและผู้แทนองค์กรต่างๆ
เลยครับ
ร่วมลงนามแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอาทินายเชวัง
ไหนว่า C A S บนหัวไหนว่า C A S C A S
โช เพลอจี
C A S
เอกอัครราชทูตราช อาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทย
C A S
คณะ กงสุลกิตติมศักดิ์
C A S C A S นะ
ต่างประเทศประจำประเทศไทยทั้ง 23 ประเทศ
ไอ้สัตว์นะวะ
เช่น กงสุลกิต
C A S E C A S มึงไม่มี C A ให้กูเลย เพื่อนเลย
เมไกนี่ล่ะ
ทำไมไกลเลยล่ะ
แค่ราคา
แม่ไก่คือเฒ่าเลยบ่
เพื่อนมาดิมาดิมาดิ
วันเสาร์ศุกร์วันเสาร์วันศุกร์
อ่ะ เข้าเลย อ่ะ
อ๋อแม่นแล้วแหละพศ
อะไรนะ คิดว่าเข้ามาอะไรเนี่ย ตีกันได้ไหมวะ ตีไม่ได้ครับ
จักทุ่มแล้วพศแล้ว
แท็กมือกันไอ้เหี้ย
บ่ฮอซ
มันช้าจังเนี่ย ช้ามาก ความของมึง โอ้โหเป็นรู ทำไมเป็นรูวะ
ผู้ใด
เป็นรูไม่ดีนะมันจะตาย เออ รอด รอด โอ้โห
อุ้ยได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงไหมบดไว้ตรงนั้นแหละบดอยู่นิ่งๆบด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  บดบดบด บดบดบด
นวดหน้า
โอเคครับถอยไปเลยครับพี่
โอ้โห
เหยียบแป้นตา
ได้เลย
มาดูผลนะ
เดี๋ยวมัน
ไม่ได้ตัดต่อนะ อันนี้คือเลนส์แว่นกันแดดทั่วไปนะครับ
เข้าไปเข้าไปเดี๋ยววะ
อุ้ย
สิ่งนี้เหรอ
อันนี้คือเลนส์จากแว่นกันแดดทั่ว
ไม่เอาเฮ้ย
ซาซอ เป็นตายให้ดีเป็นอย่าบ่นเลยเป็นยางวะ ม่วงเดียวว่า
ไปดิ
อันนี้คือพวกนี้ตายมันแย่คนหนึ่ง
โอ้โหบักไง
ลาลง
แหลกแหลก อะไรนะ ขวาขึ้นได้นะ ขึ้น ทุก เที่ยวอะไร อะไรวะนี่คืออะไรวะ
มันเสียเลยมันกินอีกด้วยเนี่ยเพี่ย
อ่ะ
โทรทัศน์อยู่เนาะ
โอ้ยเพียเนี่ยผู้หญิง
กูดูโทรทัศน์อยู่
มันเกี่ยวกัน
สวัสดีสวัสดีสวัสดีเพื่อน
ห
เพี่ย
คนนอนหาได้ก็ดี
เพี่ยต้องสูงหัวคน
กูดูโทรทัศน์
เพราะว่าขากูสูงเดียวนะ มันเนี่ย
ขากูสั่น มึงเป็นคนใหญ่ยาวกูมึง สั่นขากูหน่อยสั่นนี่นึง สุดแล้วนี่เห็นไหม
อะไรครับ ครับ
บอกว่าจะอุ้มไปให้บ่
ชิปแล้ว
ด่าคอม
นี่พี่อยากอยู่อันนั้นไม่อยากอันนี้
ทำไมมันนานๆวะ
นอนนี่นอนนี่อยู่ มันนอนห้องเลย
ทำไมนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ย่าบังคับเขาเด้อ
แค่นี้แหละ
ไปบ่ได้
ไปแบบนี้
เซิร์ฟอมตะ
อีหน่อยไปบ่ได้อีหน่อยบังคับเขาคือเขา
เลย เซิร์ฟอมตะนะครับ
เข้าใจบ่ ย่าบังคับเขา
ต้องเลยมันอมตะเลย นะ ตาลุยนะ
ไอ้นั่นนี่ก็บ่ให้นอนนอนบังคับ
นะครับ แหลกจัง เพื่อนเราชื่ออะไรเต้นะ เต้ ชนะกร แหลกๆวะทำไมมึงโดนไปจังวะ เป็นกูคนแหลกว่ะ สวัสดี
เออ
ที่รักผู้ขีด ไอ้เพื่อน ไม่ดีนะเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี แพ็คมือกันหน่อย แกรวยหน่อย โอ้โหเฮียขุดลงได้ปะเนี่ยโอ้ยเฮีย สวัสดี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  โอ้โหลงมาแล้ว ให้เพื่อนหาย มาดิ เทคมือกันหน่อย มือกันแป๊บนะ เพื่อนอย่าเพิ่งนะ เพื่อนมาดิอุ้ย ใช้มือกันไปแล้ว ไม่อยู่เลย ขอเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ครับ